ผ kind of so ู้เฝ้อยู and, and <the <im urt isce ści> <eline> yeah, ่กับสาวคี้ดื้อนะคะกับรายการเพลงเพื่อสุขภาพกับสารสกัดเปลือกมังคุดแซนนิวค่ะมื่อกี้นี่สาวคี้ดื้อสิบภาพไปหูจักกับผีเงานะคะซื่อจริงเพิ่นซื่อหยังแล้วจังไดเพิ่นจังไดมาหูจักสารสกัดเปลือกมังคุดแซนนิวของเฮาเพิ่นซื้อกินเองหรือเพิ่นซื้อไปให้ผู้ใดกินเฮาไปหูจักกับผีเงากันเลยค่ะสวัสดีค่ะซื่อเลนว่าผีเงาครับซื่อจริงซื่อศิวกรครับนามสกุลหวานใจครับคนมันนาสวงอยู่บ้านนาสวงนะครับอำเภอเดชหูจักสารสกัดเปลือกมังคุดเฮาได้จังได หูแจักหมูแนะนําให้ครับร้านบุญทรงอยู่น้ำเงินซื้ออ่างโอ้เสียอ่างร้านบุญทรงเจริญครับไอ้ซื้อไปกินเองหรือว่าซื้อไปให้ผู้ใดกินซื้อไปให้พ่อเพราะว่าพ่อเราอายุหลายแล้วเรามีอาการแบบปวดขาปวดขาแล้วก็กินเข่าบ่ได้นอนบ่หลับแล้วก็ตานี่ก็ฟ้าฟางแนมบ่ฮู้เลยระยะ2-3เมตรนี่เบิ่งบ่ฮู้ว่าเป็นไผเลยนะครับมันเป็นก้อแม่นบ่คะครับเพิ่นเคยไปหลอกมาแล้ว2เทื่อ2เทื่อโรงพยาบานสิไปหลอกอีกพอดีทางโรงพยาบาลซัมปสิทธิ์น่ะบอกว่าหลอกอีกลอกละสิบอดเลย ก็เลยลูกหลานเลยบว่าบ,บ่ต้องสั่นก็พยายามตัดแว่นตัดย่างไห้กซ็ซอยได้ระดับหนึ่งนะเราเนี่ยเห็นวันล่างๆในบอคะที่แรกเลยก่อนสิกินน้ำเปลือกมะขวดเห็นอยู่แต่บ่หูว่าเป็นไผ่ระยะสองสามเมตรนี่เห็นอยู่เ,ห,เ, 2, เห็นแต่ว่าบ่หูว่าเป็นผู้ไรยางมากอย่างนี้นะ<อ>เ้วกินไปจค่ขวดคะกินไปสองขวดกวัวขวดที่สามสีมืดแล้วขวดที่สามสีมืดแล้วอาการเป็นังไรเนี่ยอาการก็คือเราหนึ่งเราเรากินเข่าแสบแล้วก็กินเข่าแสบจนตกใจเจ้าของตอนนี้ว่ากินเข่าแสบนอนหลับเออแล้วก็ขานี่ก็บ่ค่อยปวดค่อยยังแล้วนะ ตาเราก็เนีมเห็นเลยได้ว่าผู้ใดย่างมาระดับจากจากที่ว่าเนียมเห็นอยู่เต๊ะหูว่าไผตอน,นหูแล้วหูว่าผู้ใดยางอ่าหูว่าลูกชา้หรือลูกสาวหรือลูกห้านย่างเราสิหูแล้วนะขึ้นพอที่ว้าวนี้ยุบานใดคะระบาดเล,ล็กที่เท่าใดยุบานเล็กที่หกสิบสามมูเจ็ดบรรณาสวง<า>อำเภอเดชจงังหวัดอุบลราชธานีครับอุบลพี่เี่ยวในขอมูลสื่อควาพี่เหียวพี่เหียวคิดว่าสารสกัดเปลือมะพร้าวแซนวิลนี่มันดีจังไหนคะ ดีจังไรอธิบายบ่ได้แต่ว่าเข้าไปพลอยแม่กินละเพิ่นเป็นอย่งสี่เขาก็ต้องยอมรับว่าดีหรือเพราะว่าถ้าเป็นคนอื่นเบาผมกับบัวเสือบัวเสือนอกแก่เขาชิลล้องอ่าบ้านนี้มันถือก็พอของเขาเขาอ่าสุดยอดตัวนี้ผมก็ดีใจว่าเออก็ดีแล้วเพราะว่าเคยแต่ก่อนเคยเอาเป็นนามพลไะใหม้เคยกันนี่แหละแต่ว่าบัวเคยยี่ห้อยังนะเคยเอาไปกินกับลายอะไรบัวมันบัวเคยจนเอาไปเราบัวอยากกินเลยตัวนี้ตัวแซนนิ่วเนี่ยเราชิลล์ไอ้เบิ่งปวดกององยเลยเบิ้ง ออโอ<ด>้ยนี่วะบานนี่พอได้กินตัวนี่ปุ๊บเล่าย่ามหลับเลยกัโทั่คุยเดี๋ยวมือแรงสิเขาไปหาเราอีกอยู่ค่ะถ้าสมมติว่ามีแฟนเพลงเขาสนใจว่าเป็นโรคเดียวกันกับคุณพ่อของพี่เน่าเนี่ยเขาอยากจะทรมาให้พี่เง่าให้ค่วมแนะนําเขาหรือว่าอยากให้ไปส่งนาเปิืเม,มื่อคุดนี่ยินดีบ่คะยินดีครับยินดีครับเบอร์ทัของพี่เน่าเบอร์ท่วของผมก็ศูนย์แปดห้าสองสี่หนึ่งแปดเก้าศูนย์ห้ายินดีครับเพราะว่าอยากให้ทุกคนมีร่างกายแข็งแรงแแ้ก็พอมเมีควมสุันะ ากชวนนนคทั้้งบเพราะว่ายยังเขาพยายามเสื่อไงพ่อแม่เขากินเขามีงเงิ่อนไงพ่อแม่เขากับผมมีวามหมายดอกท a l a r a n กายเราบอกแข็งแรงแม่บอกที่นี่เขาให้สุขภาะเพราแล้วแข็งแรงเล่ากับเขากับม, <ๆ S 2> มีความสุขเล่ากับยู่ดีไม่แห้งยู่เขาไปต้นโดนเลยนะเ<ม>พราะว่าราคาซ้ำเนี่ถือว่าบบแพงเลยอ้ซื้อไปเท่าไหร่สามขวดสขวดนี่พันกว่าบาทละจำได้แล้วนะสามขวดหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทประมาณนั้นแหละครับ ค่ะถือว่าว่าเพลงเมื่อนี้ต้องขอขอบพระคุณสลรับพี่ยง่ที่มาแชร์ประสบการณ์ดีๆให้กรับอยากเพลงได้รับหูกันนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ